ผมวรรณสงไทยนะครับ เป็นนักเคมีเภสัชนะครับ ผมเคยเป็นผู้ช่วยวิจัยอยู่สถาบันโลหะและวัสดุแห่งชาติ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราเกิดโรคโดยการเกิดสารพิษหรือสารอาหารต้นเหตุแรก คือมาจากอนุมูลอิสระมาก ร่างกายของเรานั้นมีอนุมูลอิสระได้ทุกคน แต่มีไม่เท่ากัน และไม่มีใครมีอนุมูลอิสระเป็นศูนย์ไม่มีต้องมีทุกคน อย่างร่างกายเราสามารถมีอนุมูลอิสระจากภายใน ภายในคืออย่างเช่นระบบการหายใจระบบการเผาผลาญทั้งหลายก็มีแล้ว แต่จะมีน้อย แต่สิ่งที่ภายในเราจะเกิดอนุมูลมากก็คือความเครียด เพราะฉะนั้นทุกท่านอย่าเครียด ยิ่งเครียดมาก เราจะมีอนุมูลอิสระมาก และทำให้ร่างกายเรานั้นถ้าเกิดพอกพูนอนุมูลมาก เราจะป่วย จนถึงเป็นมะเร็งได้ แต่ถ้าเกิดจากภายนอกส่วนใหญ่เลยฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการกินสารอาหาร เพราะฉะนั้นอาหารที่เรารับเข้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น มีสารอาหารที่เป็นสารเคมี สารเคมีที่เรารับเข้าไปในสารอาหารนี่แหละครับ จะทำให้ร่างกายของเราเปลี่ยนออกซิเจนเป็นอนุมูลอิสระ จึงทำให้ทุกวันนี้ร่างกายของเราจึงมีอนุมูลอิสระเยอะขึ้นมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ บุหรี่สารเคมีจากโรงงานหรือสารเคมีจากพวกสเปรย์ต่างๆ พวกนี้มีผลทำให้ร่างกายมีอนุมูลอิสระ และเมื่อมีอนุมูลอิสระมากแล้ว ผลก็คือว่า อนุมูลตัวนี้มันจะไปเข้าไปล้อมเซลล์ของเรา เห็นไหมครับ เซลล์ที่ดีก็จะดูรูปร่างสวยอย่างนี้ แต่พอเจออนุมูลเข้าไป มันจะเข้าไปเจาะเข้าไปที่เซลล์จนถึงนิวเคลียส จึงทำให้เซลล์ตัวนั้นเกิดการเพี้ยน เกิดการเครียด เกิดการอักเสบขึ้นมา เมื่อเซลล์นั้นเกิดการเพี้ยน เกิดการเครียดขึ้นมา จะทำให้เซลล์ตัวนั้นเพี้ยนไป และมีผลในการแบ่งเซลล์แบบผิดๆ โดยที่ไม่ใช้ออกซิเจน นั่นแหละครับ จึงกลายพันธุ์เป็นเซลล์มะเร็งไปได้นะครับ สอง จากสาร เอ จี อี ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยมีคนสนใจหรือนึกไม่ถึงนะครับ สาร เอ จี อี คืออะไร ย่อมาจากคำว่า Advanced Glycation End Product มันมาจากไหนครับ มันมาจากน้ำตาลที่เรากินนะครับ กินที่มันเหลือเฟือในร่างกายของเรา มันสามารถรวมตัวกับโปรตีนที่เราทานแล้วเหลือ โดยเฉพาะโปรตีนที่มาจากการปิ้ง ย่าง ทอด นะครับ โปรตีนพวกนี้สามารถที่จะรวมตัวกับน้ำตาลกลายเป็นสาร เอ จี อี ได้นะครับ ซึ่งทางเมืองนอกเนี่ยเขาสนใจสาร เอ จี อี นี้มาก เพราะว่ามีผลมากเลยกับการที่จะทำให้ร่างกายของเราแต่ละส่วนนั้นเกิดการเสื่อม และอักเสบลงไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นที่สมองก็อาจมีผลทางด้านทำให้เกิดเป็นอัลไซเมอร์ นะครับ เป็นพาร์กินสัน เป็นสโตรกได้นะครับ ทางด้านหัวใจมีปัญหาโรคหัวใจได้ ทางด้านกระดูกมีปัญหาเรื่องโรคโรคกระดูกพรุนนะครับ รูมาตอยด์ หรือทางปอดทำให้เกิดอาการปอดอักเสบได้ หรือตับ ทำให้มีปัญหาเรื่องตับอักเสบ ตับแข็ง และจนถึงเป็นโรคไตทำให้ไตเสื่อมได้ นี่แหละครับ มันจะทำการสะสมไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นสาร เอ จี นี้มันจะสะสมไปได้ แต่ถามว่าร่างกายสามารถที่ขจัดออกได้ไหม ขจัดออกได้ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้ร่างกายนั้นอยู่ในสมดุลอยู่ในปฏิกิริยาหนึ่งซึ่งสามารถขจัดออกได้นะครับตัวต่อไปก็คือการอักเสบเรื้อรังเพราะนั้นร่างกายเราเขาบอกเลยว่าจากหนังสือเมืองนอกเขาลงมาเลยว่า ร่างกายมนุษย์เราอย่าได้เกิดการอักเสบ ถ้าตรงจุดไหนเกิดการอักเสบที่เรื้อรังจะทำให้คนคนนั้นมีผลทำให้เกิดโรค NCD ขึ้นมาโดยทันทีเลยนะครับผมซึ่งมันมีผลเป็นจนถึงโรคตั้งแต่เบาหวานเป็นต้นไปจนถึงมะเร็งได้นะครับนะครับเพราะนั้นถ้าร่างกายเราเกิด inflammation หรือเกิดการอักเสบอย่างเช่นจะเกิดปัญหาเรื่องโรคอ้วนโรคภูมิคุ้มกันโรคมะเร็งโรคเบาหวานนะครับโรคคนแก่โรคเกี่ยวกับโรคหัวใจโรคภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันบกพร่องจนไปถึงระบบหลอดเลือดเกิดการ เพี้ยนไปแยกสายออกไปและมีผลทำให้เกิดมะเร็งหรือต่อมน้ำเหลืองมีผลทั้งนั้น